อืม
แล้วก็มีณในในยันหลังนพเก้าท่านก็ยังก็เรียนไว้เหมือนกันก็ก็มีณพุทธังอะไรครับนะณธรรมังณสังฆังก็ไล่ไปพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ในเหรียญนั้นนพเก้านั่นแหละ
อืม อืม คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าหล่อรูปเหมือนตัวเอง
ใช่ใช่เขาบางคนเขาถือกันบอกว่าถ้ายังไม่มรณะเนี่ยเขาจะ
ไม่ค่อยทำ
ไม่ค่อยทำกันแต่หลวงพ่อบอกไม่เป็นไรบอกรอฉันได้เลยว่างั้น
วันนั้น ท่านรู้วาระท่านหรือเปล่า
ใช่
หลวงพ่อหอมได้บอกเลยสามารถใช้ได้ถึงร้อยแปดประการเลยนะตัวของท่านเนี่ยนะอยู่ที่การเรียกสูตรการอะไร
ใช่ใช่ใช่ณตัวนี้ เราจะเราจะอธิษฐานอะไร
พ่อโฉมเนี่ยเขียนตะกรุดหนึ่งดอกด้วยณตัวหนึ่งของหลวงพ่อหอมพ่อหอมวัดบางเตยกลาง
อืม อ่า
และลองยิงกันด้วย
อ่า
ยิงกันในหน้าศาลานะที่แกอยู่กุฏิแกก็ศาลาริมนะ
อ่า ใช่
แกก็ยิงกันที่นั่นเลยนะ แกก็บอกเนี่ย กูไม่กลัวกูณตัวเดียวเนี่ยกูเรียนมาจากหลวงพ่อกูแกก็มั่นใจตัวเดียว
อืม
แกก็ไปยิงแล้วยิงไม่ออก
อืม
ซึ่งเขาไปเอาตะกรุดของพระองค์นี้มาลองยิง ปรากฏว่า
อืม
เขายิงคนนั้นออก แต่ยิงของหลวงพ่อโฉมไม่ออก
อืม
อืม ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอันนั้นเขา เขา เขามั่นใจกัน แต่เราจะไม่
อืม อืม
จะไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ ไม่ไปพาดพิงของสำนักอื่นนะครับ
ไม่ใช่ใช่ใช่
บางเพราะว่าเขาก็มีดีของเขา แต่มันอาจจะมีผิดจังหวะอะไรกันหรือเปล่าที่มันก็เลยทำให้อันนี้ขึ้นมา
ใช่
แต่วันนั้นน่ะ
ใช่ใช่
แกร่ำเรียนมาจากที่เนี่ย
เออ
แล้วแกก็เลยมั่นใจมาก
เออ
อ๋อ คือหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อหอมได้บอกเลย สามารถใช้ได้ถึงร้อยแปดประการเลยนะตัวของท่านเนี่ยนะอยู่ที่
ใช่ใช่ใช่ณตัวเนี้ย
อยู่ที่ว่าท่านการเรียกสูตรการอะไร
เราจะเราจะอธิษฐานอะไรอ่ะ
อืม
เนี่ย
นี่แค่นะตัวเดียวนะครับสามารถใช้ได้ร้อยแปดประการ
เออ เออ
แล้วอันอื่นมีไหม นอกจาก
อืม
อันนี้ตำราเนี่ยผมว่าหลังผมต้องแอบแล้วเนี่ย
เออ <laughs>
ต้องมาเรียนแล้ว
เออ
ต้องมาเรียนแล้ว โอ้โห นี่ขนาดนี้ตัวเดียวเนี่ยไปหากินนะสร้างวัดสร้างวาได้เลยนะเนี่ย
เออ อืม
อืม
แล้วก็มีณในในยันหลังนพเก้าท่านก็ยังก็เรียนไว้เหมือนกันก็ก็มีณพุทธังอะไรครับณณธรรมังณสังฆังก็ไล่ไปพระพุทธราชพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ในเหรียญนั้นนพเก้านั่นแหละมันเป็นยันอยู่ข้างหลังนั่นแหละนั่นแหละ
อืม อื ม อันนี้เวลาน้อยเนี่ยผมห
<chuckles>
ลอกถามได้ไปเยอะนะเนี่ยวันเนี้ย เพราะว่ารู้สึกเยอะเลย พอดีพระอาจารย์ท่านติดต้องไปประชุมนะครับ
เออ
วันนี้ก็เลยได้น้อย
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ ได้ ได้ ได้เรื่องราวอันนิดนึง
อืม
ก็ไม่ได้นิดก็ได้มาพอสมควรในของเรื่องของหลวงพ่อหอม
อ่า จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
ก็ วันนี้คงไม่อยากก็รบกวนท่านพอสมควรแต่เวลา แต่วิหารด้านล่างนี่คือหลวงพ่อหอมท่าน
ท่านสร้างเมื่อท่านมีชีวิตอยู่เลย
แล้วก็รูปเหมือนนั่นก็
รูปเหมือนนั้นก็หล่อท่านยังมีชีวิตอยู่เลย
ท่านหล่อท่านไว้เองปีอะไรครับปี
ท่านหล่อกับมือเองปีพศสองร้อยสี่สิบเก้า
ก่อนท่านมรณภาพหนึ่งปี
หนึ่งปีท่านท่านท่านจับสายสิญจน์เททองเลย
เหมือน ตอนนั้นผมถามนิดนึงอะครับ
อืม
คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าหล่อรูปเหมือนตัวเอง
ใช่ใช่เขาบางคนเขาถือกันบอกว่าถ้ายังไม่มรณะเนี่ยเขาจะ
ไม่ค่อยทำ
ไม่ค่อยทำกันแต่แต่หลวงพ่อบอกไม่เป็นไรบอกรอฉันได้เลยว่างั้น
แล้ววันนั้นวันนั้น หลวงพ่อพูดเอง
พูดเองเลยให้รอได้เลย
เพราะว่า ท่านรู้
อืม
ท่านรู้วาระท่านหรือเปล่า
ใช่ อาจจะเป็นไปได้
ตอนนั้นท่านอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าหลวงพ่อหอมเหรอ
อ่า วันที่หล่อเนี่ย
วันที่หล่อนั่นอายุเก้าสิบปี
เก้าสิบปีนะปีสี่เก้าท่านอายุเก้าสิบ
เก้าสิบปี เก้าสิบปี
เก้าสิบปี เมื่อปีสี่เก้านะครับ
เก้าสิบปี อ่า
ก็แล้วผมถามท่านท่านหล่อสั่งให้หล่อเลย
ใช่ใช่
อืม เพราะว่าถ้าหากว่าตอนนั้นถ้าผมเป็นเป็นลูกศิษย์ไปพูดอ่ะ
อืม
มันก็จะต้องมีกลุ่มหนึ่งต้องแย้งแน่นอน
ต้องแย้งนะ
เพราะว่าเฮ้ยมึงแช่งหลวงพ่อหรือเปล่าเลย
อืม เออหลวงพ่อยังไม่มรณะเลยทำไมหล่อรูปหล่ออะไรเงี้ย
เออ เอออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวก็จะหาว่าไปแช่งหลวงพ่ออันนี้ไม่
ใช่ อืม ใช่
อันนี้เราไม่ได้พูดแบบล้อเลียน
ใช่โบราณก็ถือกันอย่างนั้นนะใช่
โบราณเขาถือกันอย่างนั้นเนี่ย แต่หลวงพ่อท่านหล่อไว้กับ
ท่านหล่อไว้เลยท่านหล่อไว้เลย
อืม หล่อไว้ก็อยู่อีกหนึ่งปีนะครับ
อ่าอยู่อยู่หนึ่งปีก็มามรณภาพพศห้าศูนย์ครับ
ท่านมรณภาพด้วย
ก็โรคชรานั่นแหละใช่ใช่
โรค โรคชรานะไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างอื่นอะไรนะเป็นชราชราแล้วก็ด้วยอาการสงบไป
ไม่ได้เป็นอย่างอื่นโรคชรา ใช่
อืม แล้วท่านสั่งเสียหรือเปล่าว่าทำไมถึงไม่มีการ อ่า ฌาปนกิจท่าน
ท่านถ้าสั่งมาว่าถ้าเบื่อเป็นไปได้เขาบอกว่าไว้สักอ่าอ่าถ้าเรียกท่านถ้าเรียกอาตมาเนี่ยว่าคุณนงคุณนงอะไรเขาบอกว่าเก็บท่านมาสักเจ็ดวันก็พอนะบอกว่าลำบากญาติโยมลำบากลูกศิษย์ลูกหาว่างั้นแต่นี้ว่าในลูกศิษย์ลูกหาก็บอกโอ้โหเคยผูกพันกันนะสร้างวัดสร้างมาบูรณะมาด้วยกันอะไรกันก็อยากคิดถึงอยู่ก็อยากจะเก็บไว้ให้ท่านให้ญาติโยมก็อะไรมากราบไหว้ขอพรไปก่อน
อืม ครับ อืม ครับ
ยังยังไม่มียังไม่มีกำหนดว่าจะ
อืม
พระราชทานเพลิงศพเมื่อไหร่
ก็สิบแปดปี สิบเก้าปีแล้วนะครับ
สิบเก้าปีนี้แล้ว
อืม หลวงพ่อเนี่ยนั่นก็คือเป็นรูปร่างที่ท่านก็ผิวท่านก็ดำแดงอยู่แล้วนะครับท่านผิวดำแดงนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ก็ปัจจุบันก็แห้งไปอย่างนี้นะครับ
ก็แห้งไปงั้นเลยใช่
แห้งแห้งแห้งไป
ตามธรรมชาตินะก็ก็ดำไปธรรมชาตินะ
อืม
อืม
แล้วผมถามมันไม่ถามไม่ได้เลย เนี่ยแล้วเราเก็บ
อืม
ขอโทษนะ เก็บรูปร่าง เก็บสรีระท่านเอาไว้ตรงเนี้ย แล้วพระก็อยู่อย่างเงี้ย มีเคยเคยเจอไหม
ไม่มีนะไม่มี
เหรอครับ
ไม่มี
เพราะบางคนแบบเฮ้ยมาเจอหลวงพ่อนั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีส่วนมากจะโยมเขาก็ไปฝันถึงหลวงพ่อมั่งอะไรมั่งก็มีฝันเห็นหลวงพ่ออะไรต่ออะไรก็มีแต่ว่ามามาเห็นอะไรไม่มีอ่า
อืม อืม ก็ยังมีเขา
แต่ไม่มีใครกลัวนะไม่มีใครกลัวไม่มีอะไร
ไม่ว่าบางทีบางทีท่านเอ้ย
<chuckles>
คนมาขอพรน่ะ ผมยังเห็นว่าเนี่ย
ใช่
มีคนมาขอพรนะครับแม้กระทั่งบนนี้แล้วก็
ใช่ใช่ ข้างล่างด้วยใช่
วิหารด้านล่างเนี่ย เพราะว่าถามว่าทำไมถึงรู้ครับ
อืม
ท่านเขียนไว้
<chuckles>
เขียนเขียนไว้ว่ามีขายดอกไม้ธูปเทียน
ใช่ใช่
ถือว่ารายได้จากการขายดอกไม้ธูปเทียนก็ถือว่าพอสมควรในวัดวัดหนึ่งอ่ะที่
อ่า ใช่
ได้เยอะอยู่อ่ะ
ใช่
ก็แสดงว่าคนมากราบสักการะท่านเยอะมาก
ท่านก็มามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
แล้วถ้าคิดดูท่านมรณภาพไปถึงสิบแปดปีนะครับสิบแปดสิบเก้า
สิบแปดปีแล้ว
ปี คนยังมากราบมาไหว้เนี่ย เราต้องถามว่าเขามาเนี่ย หนีไม่พ้นต้องมาหาท่านเจ้าอาวาสแล้วเขามาบอกกล่าวอะไรกันบ้างว่าทำไมถึงมามาแล้วประสบความสำเร็จอะไรหรือหลวงพ่อไปตามอะไรอย่างงี้ไหม
เออ บางคนก็มาขอลาภมั่ง บางคนก็ขอการงานมั่ง อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาประสบความสำเร็จอะไรครับ
ประสบความสำเร็จ
เขาก็มากันเรื่อย
อืม
ๆ
แล้วประสบความสำเร็จแล้วเขาต้องเอาอะไรมาถวายหลวงพ่อ
อืม ส่วนมากก็จะเอาดอกไม้ธูปเทียนมานะส่วนมากจะพวงมาลัยแค่นั้นแหละ
แค่นี้นะครับ
เออ
<chuckles> หลวงพ่อเป็นพระมักน้อยมากเลยนะครับ
<chuckles> มเออใช่ ส่วนมากจะพวงมาลัย ธูปเทียน แค่นั้นแหละ
แต่
<chuckles>
ไม่มีลิโพเอ็มร้อยไม่มี
อืม ไม่มีๆ
หลวงพ่อตอนท่านอยู่ท่านดึฉันไหม
ฉันก็ฉันน้ำเปล่ากับน้ำ น้ำชาส่วนมากอะนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
อืม ไม่มีเลย
ครับ
ก็คือมาขอแค่นี้เลยคือดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะธรรมดา
อือฮึ <chuckles> ข ขอได้เลยใช่
ขอขอขอพรท่านอะนะ
อืม ขอพรท่านได้เลย
อืม
อืม
ผมนึกว่าต้องมี
เออ
อ่าละครหรือจะต้องเป็นไม่มีเลยหลวงพ่อ
เออ ไม่มีเลยครับ
ขอแค่นี้เลย
ขอแค่นี้เลยง่าย ๆ หลวงพ่อพัด ท สมถะมาก <chuckles>
อื มเพราะผมเห็นคนมาเอ๊ะ
อือฮึ อืม
ยังมีคนมากราบไหว้ข้างล่างก็ยังมีคนมากราบมาไหว้
อใช่ ใช่
แล้วเรื่องหวยเหยอะไรอย่างเงี้ยโชคลาภเนี่ยมีหลวงพ่อท่านห้ามไหมหรือว่าอะไรท่านให้การสนับสนุนไหมเพราะมีคนมาขอแล้ว มีโชคมี
สมัยท่านมีชีวิตอยู่ ท่าน ท่าน ท่านไม่เอาเลยนะ
เหรอ
ท่านจะบอกว่า ไม่ ไม่ได้เลยนะ บอกเล่นไปเดี๋ยวก็บ๊วยแห้งหมดนะ ว่างั้นอะ จะบอกอย่างเงี้ย
เออ
บอกเดี๋ยวมันจะหมด ก็ว่าอาจารย์จะไม่ ไม่สนับสนุน
อืม
ส่วนส่วนหวยนะ แต่ว่าเขาก็พยายามขอกันแหละ ครับ จะตีกัน อ้าว หลวงพ่อจับนู่นจับนี่อะไรก็ ก็ได้ลาภไปอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นไปได้จะแบบนั้นนะ
อืม
<chuckles>
คือ ไม่ได้สนับสนุนนะครับ
ไม่สนับสนุนเออ แต่ก็จับหลวงพ่อไปอะ หลวงพ่อ
นะแต่แต่ก็มีการเหมือนบอกใบ้ซิก
หยิบ <chuckles> เออ นั่นแหละแบบนั้นแหละ
<chuckles> ไม่สนับสนุนแต่เหมือนส่งซิกกัน <chuckles> ก็ดันไปถูกกันไปนะครับ
<chuckles> ใช่ ๆ อือ
อืมก็พอเห็นว่าพอไม่ใช่แล้วครับเมื่อกี้เห็นอยู่ร้านขายหวยอยู่ข้างล่างข้างหน้าเลยครับเห็นตั้งอยู่ไงก็เอ๊ะหลวงพ่อแสดงว่าคนแสดงว่า
อือ <chuckles> เออ ใช่ๆ เออ
ต้องมีคนมา
ใช่ เขามาขอ เขาได้ลาภกันไปอะไร เขาก็มา
อา แสดงว่ามันมันมันต้องมีคนมีลาภไม่งั้นร้านขายหวยไม่ตั้งขนาดนี้แสดงว่าต้องมีคนมีโชคมีลาภไปใช่ไหม
ใช่ๆใช่ ใช่เขาก็มากัน เออ แถวลำลูกกา หนองเสือก็มากัน เอออืม
อืมคิดดูข้ามมาเป็น
อือฮึ
ล้มร่วมร้อยวัดมาที่นี่นะครับ
<chuckles> ใช่
อันนี้ไม่สนับสนุนนะครับก็เลยพูดอ้อมๆนะครับก็เลยพูดอ้อมๆนะครับ
เออ <chuckles> ใช่
แล้วนอกจากที่ว่าเมื่อกี้มาจากต่างจังอ่าต่างอำเภอเรื่องโชคลาภและเรื่องอื่นนะครับที่ว่า
อืม อา อาใช่
อุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งอาวุธทำร้ายร่างกายอะไรมีมาไหม
มี มีบ่อย คนก็มา จะมาเล่าให้ฟังบ่อย ๆ ว่า เกิดอุบัติเหตุมั่ง รถชนกันมั่งอะไร ก็ปลอดภัยดีอะไรดี เพราะ อ่า แขวนหลวงพ่อหอมไว้อะไรไว้ไง ก็มีบ่อยมาก
อืม
มีบ่อยมากใช่
เหรอครับอืม
ก็มีปาฏิหาริย์
แล้วส่วนใหญ่รุ่นไหนหลวง หรือว่า
ส่วนมากเขาจะ มันหลาย ๆ รุ่นอะนะ เขาแขวนนั่นน่ะ
ครับ
มีหลายอย่าง
แต่
หลายอย่าง <chuckles>
แต่ที่สำคัญเลยถ้ามาวัดนี้คือต้องพระอม
พระอมใช่ครับ
พระอมคือเป็น signature ของทางวัดและเป็นตำนานเป็นตำนานเลยใช่ไหมของ
ใช่ๆ อือ อือใช่ ๆ แล้วก็ตะกรุดอะส่วนมากอะหน่อย
ตะกรุด
อ่า เวลาประสบปัญหก บัติเหตุอะไรก็ไม่เป็นไร อะไรยังไง เงี้ย
เพราะว่าตะกรุดเนี่ยมันไม่ใช่ดอกใหญ่นะเป็นดอกเล็กๆครับเป็นตะกรุดดอกเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูนะเป็นตะกรุดดอกเล็กแล้วก็เป็นพระอมก็เป็นพระพิมพ์เล็กคือเด็กก็แขวนได้
เออ ดอกเล็ก ๆเออ อืม เออ อืม ได้ ๆ เออ
ผู้ใหญ่ก็แขวนได้ผู้หญิงก็แขวนได้สามารถจะพกติดตัวได้แต่พระอมเนี่ย
เออ เออ ใช่
เคล็ดเลย
อา
ห้ามเอาไว้ในที่เก็บเงิน
ใช่
เงินไม่หายนะครับแต่ว่าพระจะหาย
พระจะหาย
คือด้วยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับซึ่งมันไม่ใช่บุคคลคนเดียวนะครับมีหลายๆคนเนี่ย
<chuckles> ใช่ หลาย ๆ คนเป็น เออ
เป็นอย่างนี้หมดเลยคือเอาไปไว้เนี่ยแล้วก็อยู่ดีๆพระเนี่ยจะหายไปเลย
หายไป
ไม่ใช่ว่าอยู่ไปวางปุ๊บแล้วจะหายอันตรธานหายไปเนี่ยแต่พอเราเผลอเมื่อไหร่คือพระหายเลย
เออ <chuckles>
ซึ่งไม่ใช่คนเดียวนะเขาจะรู้กันทั่ว
รู้กันทั่วหมด เออ
คุ้งน้ำย่านนี้จะรู้เลยว่าพระอมของหลวงพ่อหอมเนี่ยห้ามเอาไว้
ไม่ไม่ไม่ให้รวมกับตังค์นะ
ก็เลยรู้ว่าหลวงพ่อเขาก็เลยมีการสัพยอกกันว่าสงสัยหลวงพ่อไม่ชอบเงินมั้งก็เลยอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
พอหลวงพ่อท่านไม่จับตังค์
ใช่ๆ
ก็เลยตอนนั้นคงจะใส่กำลังวิชาเยอะไปนะครับก็เลย
อืม <chuckles> พระ พระมันหายเลย
พระหาย ก็เลยเหมือนตัวหลวงพ่อแต่หลวงพ่อไม่ได้บอกว่าใครที่บูชาท่านแล้วจะยากจนนะครับ
อืม อืม ไม่ใช่ ๆ เออ
ลูกศิษย์ท่านเป็นคหบดีทั้งหมดนะครับแต่ท่านจะให้วัตถุมงคลคู่กับธรรมะ
ธรรมะ
นะครับว่าเออคุณต้องมีวัตถุมงคลแล้วต้องขยันทำมาหากินนะครับแล้วก็ให้อยู่ในศีลในธรรม
อือใช่ๆ อา
นะครับในการในการบูชาวัตถุมงคลของท่านแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยก็เนี่ยล้อมเลยนะแถวนี้ก็หบดีเศรษฐี
ใช่ ๆ อืม ใช่ๆ อืม
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อท่านหมดนะครับก็
ใช่ อืม
ไม่ใช่ว่าหลวงพ่ออะไรไม่จับเงินแล้วลูกศิษย์จะยากจนนะครับ
ไม่ใช่
กลับกลายเป็นว่าร่ำรวยและเวลาที่หลวงพ่อเนี่ยเหมือนเป็นแก้วสารพัดนึก
ๆร่ำรวยนะ เออ
พอหลวงพ่อท่านอยากจะสร้างอะไรก็แล้วแต่
เออ
ก็จะมีคน
จะมาสนับสนุนตลอดนะ
สนับสนุนท่านโดยที่ท่านไม่ได้ไปร้องขอ
อา
นะครับนะไม่ได้ไปร้องขอ
อา
ว่าเอ้ยโยมเอาเงินมาให้ฉันสิมาท่านไม่เคยร้องขอ
อาเงินใช่ๆอืม
นะครับแต่เมื่อถึงเวลาท่านอยากจะทำก็จะเอามาเองแม้กระทั่งสร้างโบสถ์เนี่ยหมดน่าจะหลายล้านบาทนะครับ
จะมาเอง เออ เออ
สร้างสองปีเสร็จนะครับโบสถ์ซึ่งอยู่ข้างๆเราเนี่ย
ใช่ ใช่
ใหญ่โตมากแม้แต่ศาลาหอสวดมนต์ศาลาเนี่ยปีเดียว
ศาลา ศาลาปีเดียวเองอะอืม ปีเดียว อืม
เสร็จโบสถ์สองปีนี่กุฏิอีกนะครับซื้อที่ถมที่และก็อีกเยอะแยะมากมายโดยที่ท่านไม่เคยร้องขออะไรนะครับท่านด้วยเหมือนแก้วสารพัดนึก
อือ อือ อืม อืม ใช่ อืม
นะครับด้วยอะไรไม่รู้แต่ว่าอาจจะเป็นด้วยคาถาที่
<chuckles>
พระอาจารย์ท่านได้ท่องให้เราฟังเมื่อกี้และด้วยคุณงามความดี
เออ เออ
ที่หลวงพ่อท่านได้ประพฤติปฏิบัติด้วย
อา
นะครับลองคิดดูนะครับการที่ว่าคนคนหนึ่งจะเอาเงินออกมาให้
อือฮึ
ให้คนอื่น
ใช่
โดยไม่มีอะไรตอบแทน
อืม
นะครับเป็นไปได้ยากนะครับ
ครับๆใช่ๆ
เพราะหลวงพ่อเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะมีแค่พระอมที่ทำจากดินก้อนเล็กๆนะครับเป็นที่ระลึกของการสร้างกุศลความดีหรือแม้กระทั่งเป็นพระนางพญาองค์เล็กๆนะครับที่ท่านจะแจกให้กับทุกคน
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่ๆ อืม
แต่สามารถจะมูลค่าสามารถสร้างวิหารทานหรือถาวรวัตถุเนี่ย
ได้เยอะเลย อือ
น่าจะหลายสิบล้านนะครับ
หลายสิบล้านนะ
เยอะนะครับ
เพราะท่านเยอะ ๆ ทั้ง ทั้งโบสถ์ ทั้งศาลา ทั้งอะไรต่ออะไรเยอะ
และที่อื่นอีกนะครับที่ท่านไปร่วมสร้าง
เยอะมาก อือ
อะไรอีกมากมาย
อืม
นะครับนี่คือคุณงามความดีแล้วก็ตำนานความดีของท่านที่ท่านท่านได้สร้างเอาไว้นะครับปัจจุบันนะครับ
อืม
ใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญนะครับมากราบขอพรนะครับ
อือ
พระดีเนี่ย
อือ
แม้แต่ท่านไม่อยู่นะครับจิตวิญญาณและก็ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ก็ยังอยู่ที่นี่แม้เหมือนที่ท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยบอกว่า
อือ อืม
หากว่า ยิ่งไม่อยู่นี่ยิ่งขลังมาก
อืม
มากราบท่านเหมือนอ่าได้กราบองค์จริงได้กราบอ่า
อือฮึ
เขาเรียกอะไร
อืม
ขณะท่านมีชีวิตอยู่
เนี่ย
นะครับได้มีโอกาสมาทำบุญกับท่านนะครับมาอาราธนาหลวงพ่อไม่ได้รับปัจจัยเราก็สามารถจะใส่ตู้ปัจจัยได้นะครับเพื่อบำรุงเป็นวิหารทานได้อานิสงส์มากกว่า
อืม อา ใช่ อา อา
วัดเนี่ยจะอยู่บริเวณถนนปทุมธานีเสนา
อืม
วัดอยู่ติดถนนเลย
อา
สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีถนนนะครับเป็นที่วัดนะครับถนนเนี่ยแล้วก็ทางการก็มาเอาที่ไปนะครับไปสร้างเป็นถนน
อา ที่วัดน่ะ ใช่ อืม
ก็จะอยู่บริเวณเลยอยู่ใกล้กับใกล้กับที่ว่าการอำเภอสามโคกเลยวัดเนี่ยจะอยู่ใกล้กันเลยสามารถที่จะมาสะดวกนะครับแล้วก็วิหารหรือหอสวดมนต์ตรงนี้ก็จะเปิด
สะดวกนะ อา
ทุกวันสามารถจะมากราบสรีระของหลวงปู่หลวงปู่หอมนะครับคนแถวนี้ก็จะเรียกกันหลวงปู่หอมเพราะท่านมีอายุการพรรษาถึงเก้าสิบ
ทุกวัน เก้าสิบเอ็ดแล้วใช่
เอ็ด เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับถึงมรณภาพ
อืม อืม
คนแถวนี้ก็จะเรียกว่าเก้าสิบฝ่าก็จะเรียกหลวงปู่บางคนก็
ฮะ
เรียกกันตั้งแต่หลวงพ่อหอม
เออ
จนมาหลวงปู่หอม
เออพอ
นะครับก็สามารถที่จะมากราบขอพรท่านได้เป็นพระดีเข้มขลังองค์หนึ่งของอำเภอสามโคกที่เรียกว่า
อืม
คนเนี่ยอำเภอสามโคกเนี่ย ให้ความเคารพนับถือทั้งอำเภอ
ใช่ใช่
นะครับเป็นพระอาวุโสมาแล้วเป็นอาจารย์ของคนสามโคก
อืม
ครึ่งหนึ่ง
อืมๆ
ที่บวชให้กุลบุตรของคนสามโคกผมว่าครึ่งหนึ่งนะ
ใช่
ลามไปถึงลาดหลุมแก้วเลยนะ
ใช่
จนบั้นปลายชีวิตท่านอาอาพาธท่านถึงไม่เป็นอุปัชฌาย์ก็แต่ทุกคนก็จะรู้กันเลยก็จะให้ความเคารพท่านนะทั้งสองฝั่ง
อืม ใช่ ใช่
สองฝั่งแม่น้ำก็ยังให้ความเคารพของหลวงพ่อหอมแม้กระทั่งอยุธยาสายวัดหน้าต่างนอกเนี่ยอย่างที่ผมอยู่ก็จะรู้กันว่าหลวงพ่อจง
อา อืม อา
ท่านก็ถือว่าเป็นหลวงพ่อหอมเนี่ยเป็นศิษย์อาวุโสของหลวงพ่อจงเหมือนกัน
อา จ้ะ
ท้ายนี้นะครับก็อยากให้พระอาจารย์นะครับช่วยฝากงานหน่อยว่า
อา อา
งานมีงานประจำปีทำบุญอะไรให้หลวงพ่อเมื่อไหร่อะไรยังไงได้ให้คนได้มาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ
อา อา อาส่วนมากก็จะมีก็ประจำปีก็สิบสี่กรกฎาคมทุกปีก็จะมีการทำบุญอุทิศถวายกับหลวงพ่อวันวันมรณภาพ
เป็นวันอะไรครับ อืม
แต่ส่วนมากก็ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายก็มาสักการะมาขอพรหลวงพ่อหอมได้มาทำบุญได้
ทุกวันนะครับ
ตามอัธยาศัยได้ทุกวันนะ
มีเวลาเปิดปิดไหมครับตรงนี้
อา อ่าก็เปิดตลอดนะเปิดตลอดจ้ะจ้ะ
เปิดตลอดนะครับก็เอาเป็นเวลากลางวันแล้วกัน
กลางวันนะใช่ๆอา
ครับผม ก็สามารถที่จะมากราบร่วมบุญได้นะครับไหว้กับหลวงพ่อหอมวันที่สิบสี่กรกฎาคมเป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่หอม
อา ใช่ได้ ครับอันนั้นทำทุกปีนะทำทุกปี
ทำทุกปีนะครับแต่ว่าวันธรรมดาก็สามารถที่จะมากราบสรีระขอพรหลวงพ่อท่านได้นะครับทุกวัน
อืม ธรรมดา ใช่ ขอพรได้ อา ใช่
นะครับผมมาร่วมบุญได้
ใช่
ซึ่งในวัดเนี่ยก็ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับมาถวายสังฆทานหรือจะถวายสังฆทานอะไรก็ได้
ใช่ๆ อา อา
หมดนะครับก็
ครับ
ท้ายนี้นะครับ
อา
ด้วยเวลาที่จำกัดเดี๋ยวพระอาจารย์ต้องไป
อืม
กิจของสงฆ์นะครับก็ขอให้ช่วยให้ศีลให้พรนะครับศรัทธาที่รับชมหน่อยนะครับผม
<chuckles> เออๆ อา อา อาได้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายด้วยบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสากลโลกปกปักรักษาคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมมาตรปรารถนาทุกประการญาติโยมทุกคนทุกประการด้วยเทอญ
สาธุนะครับผม
อ่า
ครับท้ายนี้นะครับก็
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องจ้าสุมาอี้และรายการนักบุญพเนจรนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาไป
อ่า
สัมภาษณ์หรือพาไปกราบพระเกจิรูปใดต่อไปนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่า
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ